เซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรา สบู่กายา สบู่กายา ใช้แล้วสวยผิวปังหน้านุ่ม สบู่ผิวสบู่กายาไอ้มิจฉาชีพมึงมาซื้อสบู่กูสบู่กายาใช้แล้วสวยเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะเปิดรับตัวแทนสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสี่ร้อยห้าสิบบาทนี้ทำยังไงบ้างไม่ทำยังไงจ่ายเงินมาสี่ร้อยห้าสิบบาทเอาสบู่ไปห้า ห้าก้อนเซรั่มอีกห้าหลอด นะเอาไปขายเอาไปลองขายก่อน ขายไม่ได้เรื่องมึง นะไปดู ขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขายแล้วถ้าสี่ชุดนี้ขายไม่ได้กูก็ไม่รู้มึงจะต้องไปทำอะไรแล้ว คราวนี้เสร็จปุ๊บไปเรียน train ก็จะมี train อ่ะมีคนสอนมึงมีคนสอนยิง ad มึงถนัดอะไรมึงก็ไปบอกเขาถนัดทำคอนเทนต์ค่ะโอเคก็ไปเรียนคอนเทนต์ถนัด TikTok ค่ะอาไปเรียนกับแก๊ง TikTok ถนัดเต้นค่ะเออไปเรียนเต้นซะถนัดหาหวยค่ะอาโอเคมาหาอีเจ๊น้ำ มึงต้องรู้ความถนัดตัวเองก่อนว่ามึงถนัดอะไรแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งมึงไปอยู่กับกลุ่มคนที่เขาถนัด ถ้าสมมติว่าถนัดหาหวยอย่างเดียวค่ะมาบ้านกูนะไม่ทำมาหาแดกที่อะไรของไม่ขายวันๆเล่นแต่หวยมาบ้านนี้มาบ้านนี้ มาบ้านนี้ สบู่กายา เขาจะสอนให้มึงขายของเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกทั่วประเทศไทยฟิลิปปินส์มาเลอินโดแขกจีนพม่าลาวอยู่ที่ไหนทั่วโลกวันนี้ก็ขายได้นะเอาไปขายจะซื้อลองใช้ก็ได้ลองใช้ใช้ไงลองใช้ก็คือนี้เซตนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทจ่ายเงินมาเอาของไปถูถูถูฟอกฟอกฟอกล้างสิวฝ้ากระริ้วรอยจุดด่างดำรูขุมขนกว้างคนที่หน้าหมองคล้ำหน้าไม่เรียบหน้าไม่เนียนเอาใช้ตัวนี้นะครับ พี่ ใช้ตัวนี้ เจ๊อดดูเลขทูบนะพึ่งมานะ ถนัดทางหวยก็มาหากู นะถนัดนี่เขาทำมาหาแดกกัน แล้วก็ต้องหัดทำงานทำการด้วยไม่ใช่หาแต่หวยไม่ทำหาอะไรเลยเทวดาไม่รักนะเทวดาชอบให้คนทำงานทำงานเสร็จปุ๊บมานี่ ทำงานปุ๊บเอาเงินจากการทำงานมานี่ ทำงานปุ๊บเอาเงินจากการทำงานขายของได้เท่าไหร่มานี่อ่ะอย่างนี้เทวดารักถือว่าทำงานอยู่ เงินไปไหนหมดผัวถามนี่ เงินหายไปไหนหมดนี่ จะได้ตอบจะได้มีหลักฐานเข้าใจไหมเออเปิดรับตัวแทนจำหน่ายเข้ามาเป็นทีมเดียวกันมีตัวแทนมีเครือข่ายสอนไม่ต้องห่วง ยิงแอดไม่เป็นมีคนสอนลงทุนน้อยนะมีกำไรขายไปยาวๆนะ ขายไปยาวๆโอเคไหมขยันนิดหน่อยคนเราต้องมีรายได้หลายช่องทางทำไปเถอะไม่ตายหรอก ไม่มีเงินอ่ะจะตายนะน้อง ขาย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 ซื้อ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 เสร็จปุ๊บมานี่ เรารู้เป้าหมายว่าเราทำงานเพื่ออะไรไงเข้าใจไหม วันนี้เรารู้เป้าหมายว่ากูอะทำงานได้เงินกูเพื่ออะไรก็เพื่อสิ่งนี้ไง แต่ถ้าเราไม่มีเงินอะเรามาสิ่งนี้ได้ไหมเรามาสิ่งนี้ไม่ได้เราจะต้องขายของปุ๊บ ปั๊บ ปุ๊บปั๊บโป๊ะโป๊ะปะปะปะโป๊ะโป๊ะเป๊ะเป๊ะโป๊ะโป๊ะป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 ะเป้าหมายชัดเจนโป๊ะโป๊ะปะปะปะโป๊ะโป๊ะเป๊ะเป๊ะโป๊ะโป๊ะกำไรจากการขายสบู่โป๊ะโป๊ะปะปะอยู่ที่นี่ครับอ่างทูบ โอเคเอากำไรไปต่อกำไร โอเคใช่ไหมน้อง กำไรไปต่อกำไรอีดอกกำไรไปต่อกำไร เอาละทุกคน วันนี้ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้รวย ขอให้มีเงินมีทอง ขอให้ได้โชค ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเห็นใจพวกมึงรวมถึงกูด้วย นะ รวมถึงกูด้วยขอให้เราแตกสามตัว สามตัวเลยแตกสักทีเนี่ยให้ไปสี่ตัวเนี่ยไม่ใช่ให้สามตัวนะกูให้ไปสี่ตัวแล้วนะ เลขนี้ กับเลขนี้คือเลขอะไรเลขนี้คือเซเว่นนะ เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเซเว่นแล้วก็มานี่กูจะพูดเลยปะเนี่ยเลขเนี่ยนี่ อันนี้มาอันนี้เออ เดี๋ยวกูจะคิดว่าเดี๋ยวกูจะไม่ได้เสียใจที่กูจะไม่ได้พูดอะไรออกไปอีก เอาละ